สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวนี้ต่อที่ EP ที่ 4นะครับผม
ครับสวัสดีครับ
ต่อเลยครับ
ทีนี้ลงคลองเนาะ มันหลุดขาดโซ่ไปลงคลอง ขาดโซ่ไปลงคลองที่กรุงเทพแหละที่มหาชัยที่มหาชัย
เอาไปมหาชัยเลย
ที่มหาชัยตอนนั้นอ่ะ ตอนนั้นกรุงเทพเข้าได้เดินเข้าได้เข้าในเมืองเข้าคาราโอเกะเข้าคาเฟ่เข้าได้ แต่ช้างเรามันก็อายุประมาณ8-9 ปีแล้ว10 ปีแล้ว มันก็หนุ่มแล้วมันเป็นหนุ่มมันก็ใหญ่มากสูงเพราะว่าช้างสีดอนมันจะสูงสูงมากทีนี้ มันไปเล่นหลังบ้านเขาไปเล่นหลังบ้านเขาเรียกว่า
โซ่ขาดไป
โซ่ขาดไปตา
โซ่ขาดไปแล้วไปหลุดไปเล่นน้ำหลังบ้านเขา
ยัง เล่นคลอง
เล่นคลองหลังบ้าน
มันเป็นคลองปูน
อ๋อ
อ้าวมันไปเล่นอย่างนี้ทำไมมันจะขึ้นได้ตึ้มตึ้มมันเอางวงฟาดเล่นตึ้มตึ้มตึ้มจะยังไงมันจะขึ้นได้ทีนี้มันแสดงบทบาทของมันเลย แสดงบทบาทแบบไหน ตาไปเรียกมันมามันไม่สนใจเราเลยมันเล่นน้ำอย่างเดียวตึ้มฟาดงวงตึ้มตึ้มมันทำใส่เราเลยมาเลยเหมือนมันท้าตาแหละให้ลงไปหามัน มันท้าตาให้ลงไปหามัน น้ำกับน้ำสกปรกด้วยน้ำกรุงเทพนะโอ้น้ำดำปื้อเลยนะ ดำแล้วก็มีผักโป่งอยู่ข้างบนด้วยแล้วลึกด้วยถ้าตาลงไปนะถ้าตาสู้มันไม่ไหวนะตาตายอยู่นั่นแล้วมันเหยียบถมขี้ดินไปเลยนะ มันเหยียบถมขี้ดินไปเลย ทีนี้ตาก็ตัดสินใจยังไงยังไงก็ บูกันมานานแล้วตั้งแต่เล็กจนโตแล้ว วันนี้มันจะถึงเวลาประมาณ5 โมง 6 โมงแล้วตาจะได้ล้างช้างเอาช้างออกไปเดินที่กรุงเทพ ไปเดินที่กรุงเทพไปขายกล้วยขายอ้อยสมัยแต่ก่อน เดินได้ปอกซอยเดินตามหมู่บ้านเดินได้ทีนี้ตาก็ ตัดสินใจ พก ขอนี้ไปเอามีด ตัวไม่ต้องใส่ปอก เอาไปเลยแน่ๆนะตานุ่งกางเกงในตัวเดียว นุ่งกางเกงในตัวเดียว มันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะจากคลองนั้นนะคลองมันก็ลึกขึ้นมากแม่ ลึกมาก ท่วมหัวตายแหละท่วมหัวตา แต่ช้างมันไม่ท่วมหัวตาช้างนะมันแค่นี้ของมันอ่ะมันกำลังเล่นสนุกเลยน้ำแค่นี้มันเล่นสนุกแต่น้ำมันลึกแต่ช้างมันสูงไง
อ่า
ตาก็โดด มันเรียกมันลาล้อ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 มันมา มันเทียฝั่งมาใกล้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 ตากระโดดเลยวิ่งมาแต่ไกลโดด นั่งตรงนี้เลยแม่นั่งตรงนี้เลยแต่ว่าโซ่ไม่มีติดขานะโซ่ไม่มีแต่ว่าโซ่มันขาด
<laughs> วิ่งกระโดดติดขี่คอเลย
กระโดดอยู่ในน้ำเลยแหละวิ่งกระโดดไปเลย ถ้าพลาดเป้าเหมือนไม่ถูกช้างมันจะลงจุ้มไปมันก็จะทำร้ายเราเลยเพราะว่าช้างมันเป็นหนุ่มมันกำลังดื้อ
อ่า
ช้างเป็นหนุ่มกำลังดื้อ
โอ้ยิ่งกว่าซูเปอร์แมนเลยนะ
ก็ไม่มีใครช่วยนะก็ตัวคนเดียว
<laughs> อ่า
มากับยายกับเด็กขายของอยู่คนหนึ่งเด็กขายของมันใจไม่ถึง มันใจไม่ถึงมันไม่กล้ามาช่วยหรอก
อ่า
ยายก็ แค่มองดูตาทีนี้ ตาก็โดดเข้าไปโดดเข้าไปพึบ ไม่ถูกคอมันโดนตรงนี้นะโดนตรงนี้
อ่า
โดนตรงนี้พอดีมันมีเชือกผูกคอด้วยอย่างนี้แหละ ตาได้จับช้างมันจับมาอยู่นะอย่างนี้เนาะ
ต้องจับเชือก
ได้เชือกได้เชือกพอตาขึ้นขี่ปุ๊บมันมุดเลยแม่มันมุดไถผักโป่งน่ะผักแอดผักชวาน่ะ
อ่า เออ
มันให้ตาตกจากหลังมันนั่น <laughs>
<laughs>
ตาก็ไม่ยอมวางมือถ้าวางมือคือตาตกไปอยู่นู่นไปอยู่นู่นคือขึ้นไม่ได้แล้ว
อ่า
เพราะสองฝั่งมีแต่ปูนปูนปูนทั้งสองฝั่ง ปูนมันเป็นคลองใหญ่ ทีนี้ตาก็ มีมีดอันเดียวนี่แหละที่ช่วยชีวิตตา ตาก็ใช้ชีวิตใช้แบบประสบการณ์เคย มันแกล้งตาหลายครั้งแล้ว ตาใช้ปลายมีดสะกิดเอาตรงหูมันขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นแบบนั้น ขึ้น
ก็เดินขึ้นเลยใช่ไหม
มันยกขึ้นได้แหละ
อ่า
มันยกงวงขึ้น
อ่ายกมือขึ้น
ยกหัวขึ้นยกหัวเขาขึ้นยกหัวขึ้นตาได้หายใจ
อ่าแล้วก็เดิน อืม
ตอนแรกมันพามุดไปผักโป่งเต็มหัวตานะผักโป่งหนาแห้ง
หนามากเลย
<laughs> หนามาก แค่หันใจแค่เขี่ยออกมือหนึ่งมือเนี่ยตะขอนี่เขี่ยออกแค่หันใจแต่เขา ยกงวงของเขา
อ่า
มันเป็นผักโป่งด้วยตัวนี้ ดูเดือดมากดูเดือดมากเลยทีนี้ เรา โผล่ พอตอนโผล่เราหายใจมีพลังแล้วนี่จะให้มันขึ้นตรงนี้แหละเอาปลายมีดเนี่ยสะกิดตรงนี้นะ ยกขึ้นล้อยกล้อขึ้นเลยมันยกล้อขึ้นเลยแม่ ยกล้อขึ้นจากไอ้ร่องปูนน่ะร่องปูนที่แรกแอ่งน้ำมา
ขึ้นได้เลยใช่ไหม ขึ้นได้เลยทีนี้
ปกติเขาทำท่าขึ้นพอได้ขึ้นแล้วก็ไหลลงมาขึ้นแล้วก็ไหลลงมาพอเขาโดนเจ็บแล้วก็พุ่งขึ้นเลยแม่ใช้สยานพุ่งขึ้น พุ่งขึ้นแล้วยืนไปตัวสั่นได้ นี่แหละประสบการณ์ที่ไปอยู่กรุงเทพ
หลังจากนั้นโซ่ขาดอีกไหม
นะ
หลังจากนั้นโซ่ขาดไหม
ไม่ขาดแล้วตาก็รู้ว่าโซ่แค่นี้ขาด
อ๋อ
ตาต้องเพิ่มแต่เราแรกมันสองหุนเพราะมันสองหุนเอาเป็นสามหุนเลยสามหุนไม่ขาด
เพิ่มโซ่ไปใหญ่กว่าเดิม อ่าเพิ่มโซ่ใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับ
ไม่ขาด เราต้องรู้ของเขาว่าแค่นี้เอาเขาไม่อยู่ เราต้องเอาให้มันอยู่ ช้างมันไม่อยากได้เรานะเราอยากได้มันเราจะให้มันทำดี ไม่ใช่ว่าพกมีดพกขอจะไปฆ่ามันไม่ใช่นะแม่นะแค่ป้องกันตัวตัวเอง
ไว้ อ่า ไว้ป้องกันตัวเอง
<laughs> เห็นควานช้างทุกคนน่ะช้างทุกคนก็ไม่ดุเหมือนกันนะ100 ตัวมันจะมีตัวสองตัวแหละตัวมันดุ ก็ดุแล้วก็ให้ ไปที่อื่นหมด ตัวไหนไม่ดุ ตัวไหนถ้าเจอควานดีๆตัวไหนดุๆเขาจะปราบอยู่ เขาจะปราบอยู่เลย นี่มันจะไม่ดุ ช้างที่เคยเลี้ยงได้คนเดียวเขาพยายามให้เลี้ยงได้หลายหลายคน เพราะเขามีวิชาของเขา แต่เรื่องมีวิชาจับช้างมันมีจริงแม่ จับให้เขา
อ่าแล้วยังไม่อันนี้เลย
แล้วเราเสก ฮะ
ขึ้นละขึ้นได้แล้วก็ไปขายอ้อยต่อป่ะ
ไปต่อ
อ่า
แต่ชีวิตของเราเป็นอย่างนั้นอ่ะ
แล้วก็ไปขายอ้อยปกติ
ชีวิตประจำวันต้องไปขายอ้อย
อ่า
ถ้าไม่ขายอ้อยก็ไม่
แล้วอยู่กรุงเทพกี่เดือนกี่ปี
อยู่ประมาณ5 เดือน
อ่า5 เดือน
อยู่ไม่ได้ ยุงมันเยอะ
ยุงมันเยอะ
ยุงเยอะอยู่กรุงเทพยุงเยอะ
ก็เลยพากลับมาที่ไหนต่อทีนี้
ช้างก็เวลามันจะนอนมันก็นอนลำบาก
แล้วกลับมาที่ไหนต่อ
ฮะ
กลับมาที่ไหนต่อ
กลับไปขึ้นเหนือขึ้นอีสาน
ไปภาคเหนือต่อนะครับใช่ไหมอ่า
ไปภาคเหนือเชียงใหม่ แต่ไม่ไปแต่เชียงรายไปถึงแต่เชียงใหม่ลำพูนลำปางลงมานี่
เออสมัยนั้นเห็นว่ามีรถพังด้วย
ฮะ
ขนช้างไปขายอ้อย
โอ้ตอนไอ พอประมาณ2-3 ปีก็เลยอยากได้รถ
อ่า
อยากได้รถ อยากได้รถเราก็เลยซื้อรถประมาณ500,000 รถ 500,000รถมือสอง
อ่ารถหกล้อ รถหกล้อเนาะ
รถหกล้อให้เข็นของไอ้ตอนนั้นแหละ เข็นในข้ามแดนแหละไป
อ่า
เข็นในข้ามแดนแต่ไปนอนกลางทุ่งเนาะไปพักตรงไหนก็นอนกลางทุ่งอยู่เชียงใหม่นั่นแหละไปนอนกลางทุ่งนาแต่ที่ฝนมันตก ไปไหนไม่ได้
อ่า
รถก็ ออกไม่ได้
รถก็เก่า
รถก็มันรถมือสองมันใช่มือสองกับมือแปดละมั้ง มันห้าง
<laughs> รถก็เก่า
แต่ว่ามันไปได้แต่มันไม่แรงรถ120รถหกล้อ อย่างนี้ไปกับไปหลงไป ตอนเช้าฝนตกกลางคืนฝนตกออกไปไหนไม่ได้พอดีน้ำมันก็ท่วมล้อรถแค่นี้แหละ เพียงล้อรถเหลือแต่ เอายังไงเลยเนาะรถไหนไม่ช้างไหนไม่ลากเนาะลากรถขึ้นจากน้ำ ก็เลยให้ข้ามแดน เพราะว่าเราฝึกข้ามแดนไว้แล้วนะ ต้องผ่านการฝึกก่อน การลากวิธีลาก วิธีลากต้องฝึกไม้เท่านี้ท่อนนี้ท่อนนี้นี่ฝึก
ทำไมรถมันติดลมบ่
ติดลมรถออกไม่ได้
เอารถติดลม
รถออกไม่ได้
พูดเรื่องรถติดลมอยู่จังหวัดเชียงใหม่
รถติดลมออกไม่ได้ ก็เลยบอกให้ข้ามแดนข้ามแดนไปลากรถให้พ่อหน่อย รถพ่อออกไม่ได้ไม่ได้ไปหาขายของเลยนี่ไม่ได้ไปขายกล้วยขายอ้อยเลยนี่
อ๋อ
รถออกไม่ได้ครับปล่อยเข้ามาเลยปล่อยเข้ามามาดันเลย
อ่า
ดันรถให้ ไม่ต้องติดเครื่อง ลุยไปเลย
ใส่เกียร์ว่างแล้วก็ให้ดันไปเลย
ใส่เกียร์ว่างให้กัน เขาเอางวงเขาตรงนี้ดัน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 ถอยไปถอยไอ้ดันดันดันไปข้างหน้าดันข้างหน้าขับแล้วก็ขับไปบนนั่งขับไปมันก็ดัน
ดันตรงกระบะท้ายนะ
ดันตรงกระบะท้ายตรงเหล็กตรงข้างดันเอางวงดัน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 ไป
อ๋อ ขึ้นไหมทีนี้
ขึ้น
ขึ้นเลยโอ้โห
มันบอกง่ายเนี่ยมันสั่งได้แต่ตอนนั้นมันจับได้คนเดียว ทีนี้มัน ตกมันครั้งที่สองฝึกให้จับได้หลายๆคน ให้ฝึกจับหลายๆคนตอนแรกฝึกน้องชายก่อน ฝึกน้องชายไอ้คนเลี้ยงเจ๊โจ้ทุกวันไอ้ที่เลี้ยง
ไพแบงค์
แบงค์ขายแบงค์นี่แหละน้องชาย น้องพลาอย่างตอนนั้นเขายังไม่มีช้างหรอก เดี๋ยวนี้เขามีบทตาสองตัว <laughs> เขาฝึกให้เขาขี่ฝึกให้เขาขี่เขาก็เดินเขาก็มันก็ให้ขี่นะว่าทำอย่างนี้ฝึกให้ขี่ให้เพราะว่าให้มันจับได้หลายๆคน พอเวลาตาป่วยตาอะไรไปโรงพยาบาลอะไรพอมีคนเอาให้น้ำให้อะไรขี่ได้กินหญ้าทีนี้ ให้น้องวันนั้นให้ชายให้น้องชายมาขี่เดินไปเดินไปเดินไป แล้วก็บอกเดินไปแล้วตาก็เลยเดินออกจากช้างให้มันเอาไปคนเดียวเอาไปคนเดียวประมาณ5 วา มันทิ้งตัวนอนเลยนะ ตึ้มเลยนอนแบบนี้แหละ
สูตร สูตรเดียวกัน
ทิ้งตัวนอนแบบนี้แหละนี่นอนให้ควานตกให้ควานใหม่ตกนะ ควานใหม่ตกแล้วก็เรียกบอกว่าอย่าลงอย่าลงอย่าลงจากคอตกก็ไม่ต้องกระเด็นออกให้อยู่ติดกับคอ
อ่า
ให้อยู่ติดกับคอถ้ามันนอนกันนั่งอยู่กับมันอย่างนั้นแหละนั่งคาบคออย่างนั้นแหละไม่ต้องลงบอกมันมันก็เลยเชื่อเนาะแต่มันไม่เป็นควานใหม่เราฝึกควานใหม่ นั่งอยู่แล้วล่ะทีนี้เอาตะขอนี่แหละตะขอนี่แหละเกาะขึ้นมาเกาะขึ้นมามันก็ยกหัวขึ้นมาพาลุก ทีนี้ มันทำสองครั้งสามครั้ง มันเลยไม่ทีหลังมันไม่ทำเลยทีนี้ ผ่านอย.ก็เลยผ่านขี่ได้ ไปประมาณปีสองปีขี่ได้ ทีนี้มันอยากโชว์ ทีนี้มันอยากโชว์ว่าไอ้ครับเบียนมันก็โชว์เป็นด้วย ทีนี้มันเอางวงกอด เอางวงกอดตรงนี้พอวันหลังมาวันหนึ่งมันเอางวงกอดตรงนี้แล้วมันเอาหัวเข้าไปทางปากมันทำอะไรมันอาบน้ำขึ้นมาแล้วมันทำอะไรโชว์หน่อยลองมานะ ลองมาทีนี้มือมันหล่นลงอ่ะมือมันเกาะงวงอย่างนี้มือมันหลุดปุ๊บลง ถ้ามันไอ้ไม่ใช่แต่ว่า ไอ้ข้ามแดนมันยืนมองเอ้าทำไมหล่นลงตุ๊บเลยอ้าวเป็นไรอันนี้อยู่โคราชไอ้ไปขายกล้วยอยู่โคราช อยู่โคราช ทีนี้มันก็ไม่เป็นไรทีนี้มันก็จับได้อีกคนหนึ่งแล้ว
จับได้สองคนแล้วตอนนี้
จับได้สองเดี๋ยวคนที่สามอีกคนหนึ่งนี่จะให้จับให้ได้สามคนเลย
อ่า
ต้องฝึกมันก็ทำเหมือนเดิมแหละ เดินเดินไปทิ้งตัวนอนตึ้มเลย แต่มันไม่ใช่เล็กๆขนาดนี้นะตัวใหญ่แล้วอีกตัวมันแกล้งให้ตกอ่ะมันแกล้ง
ตกมันรอบสองแล้วเนาะแล้ว14 ปีแล้ว14 15 ปีแล้ว
ทีนี้ จับได้ ช้างที่เคยจับได้คนเดียวจับได้สามคน
อ่า
จับได้สามคนแล้วทีนี้ เอก็จับได้
อ่า
ศูนย์จับได้พิทบูจับได้
จับได้สี่แล้วรวมตา
สองสามคนสี่กับพ่อตาทีนี้มาจับได้แล้ววันนี้
สี่ สี่กับพ่อ
คราวนี้ข่าวลือการผสมพันธุ์
ก็มาอีกเรื่อยๆนะครับ
มาเรื่อยๆทีนี้มันดังถึงไปภูเก็ต
ได้ลูกกี่ตัวนะ
ฮะ
ได้ลูกกี่ตัว
อยู่บ้านเรานี่อยู่เขตจังหวัดสุรินทร์
ประมาณ7-8 ตัวได้ไหม
อยู่บ้านตะกลางนะ5-6 ตัว
เอาห้าหกตัว
5-6 ตัว ลูก
แล้วไอ้เล่าไอ้ตอน ขี่รถรถเบรกแตกหรือรถอะไรอ่ะ เป็นยังไง
ไหนตรงไหน
ที่เชียงใหม่อ่ะ ที่ว่าลงเขาแล้วมันเบรกไม่อยู่อะไรอ่ะ
โอ้โห
ช็อปเบรกเสียหรืออะไร
อันนั้นรถเป็นห้าง
<laughs> นั่นแหละนาทีนั้นอ่ะเป็นยังไงรู้สึกยังไง
ตาเอาไม่อยู่เนาะ เบรกยังไงก็เบรกไม่อยู่
เอา มันหนักอะไรหนักช้าง
เอ้ยทุบตัวเดียว
มันหนักช้างใช่ไหม
ทุบตัวเดียวเลย ขาดก็ไม่ขาดก็ไม่
อ๋อคลัตช์ไหมเบรก
ขาดไม่
แล้วเบรกแตก แล้วตาทำยังไงตอนนั้น
มันไม่มันไปไม่ได้ล่ะมันขึ้นเขาก็ขึ้นไม่ได้ล่ะ มันเลยหางฉัดไปแล้วน่ะ ไอ้ตรงนี้ด่านตรวจปศุสัตว์น่ะ
ด่านตรวจหางฉัด
เบรกไม่อยู่
อ่า
ครับตรวจสัตว์ก่อนจะเข้าเชียงใหม่มันต้องผ่าน ด่านปศุสัตว์ก่อนไปรายงานตัวก่อนมัน
อ่า มันลงเขาหรือขึ้นเขานะช่วงนั้น
ขึ้น
อ๋อขึ้นเขา
รถเรามันลากเกียร์อืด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 ไป ขาดมันหมด
อ่า
ขาดหมดเอาไปอยู่
มันขี่ไม่ขึ้น
ขี่ขึ้นอันนั้นโดนจับ
แล้วทำไงทีนี้
เขาก็ เอารถมาซ่อม
เอาช้างลง
ช้างลง
อ๋อ
โอ้ช้างไม่ได้เอาลงรถ
รถไม่ได้ไหลใช่ไหมไม่ได้อะไร
ไม่ไหล
ก็คือเบรกอยู่เลย
รถไม่มีแรงไป
อ๋อ
ได้ซ่อมตรงนั้นคืนหนึ่ง
อ๋อ
ช้างอยู่ที่รถคืนหนึ่ง
โอ้
นอนก็นอนบนรถ ว่าเอาลงมันขึ้นไม่ได้มันไม่มีที่เทียบรถก็เคลื่อนไม่ได้เอาช่างมาซ่อมอยู่นั้นเลยเปลี่ยนคาร์ดอยู่นั้นเลย
โอ้โห
คืนหนึ่ง
โอ้โห โอเคนะครับ EP ที่ 4 ก็จบแล้วนะครับผมสวัสดีครับต่อที่
ทีนี้
EP 5 นะครับผมสวัสดีครับ
มันจะมีชื่อเสียงโด่งดังไปถึง